กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ แอดจะเอาผลของลาวพัฒนามาลงให้พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ มีสูตรใดเขาแน่เนาะเมื่อคืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผลออกที่ 9989 ว่าซั่นเนาะค่ะ ผลออกที่ 9989 ไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าของผู้ใดเขาแน่ แอดวางติดบนล่างเมื่อคืนวันที่ 25 เนาะ 012 หลุด ของ FC 346 หลุด แอดวางวิ่งรูดอยู่ที่ 5 กับ 9 เข้าเลข 9 ของเฮามีแต่ 97 บ่มี 98 89 ฮอด 95 เนาะค่ะ หลุด เข้าแต่เลขเด่น ของเซียนสารคามวาง 1 กับ 7 หลุด ไม่มี 9 กับ 8 ของน้องต้าหลุด มีแต่ 80 บ่มี 89 เนาะค่ะ หลุดก็เอาออกเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับหลักหน่วยบนหลุดนะคะ ลาวพัฒนาจะหลุดง่ายๆ จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง หลุดง่ายเนาะค่ะ ต่อไปนี้แอดบ่ได้ลงสามน้อย เพราะว่าแอดลงบ่ทันพี่น้อง ลงบ่ทันอีหลี ก็เลยจะมาลงเป็นลาวพัฒนากับรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะ สูตรอีกสูตรหนึ่งเลขเด่นหลัก 10 บนตัวเดียวเนาะค่ะ หลัก 10 บนตัวเดียว ขออนุญาตก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มันไปลงล่าง แต่แอดจะ ถ้ามันเดินงวดหน้า แอดจะเปลี่ยนหัวข้อหลัก 10 ตัวเดียวมาได้บนล่างอยู่เนาะค่ะ เพราะว่ามันไปล่างเนาะค่ะ งวดที่แล้ว 92 พุ้น แอดใส่เครื่องหมายผิด งวดนี้มาเลยค่ะพี่น้อง 9989 มาเลยที่หลัก 10 บนเนาะค่ะ มันสิไปได้บนล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนหัวข้อเป็นหลัก 10 ตัวเดียวมาได้บนล่างเนาะค่ะ คันมันเดินต่ออีกจักอย่างขี้ลายเนาะพี่น้อง จัก 3-4 งวด พอให้ได้จับทางได้จักหน่อยก่อนจังหลุดเนาะ หลุดง่ายพี่น้อง แอดบอกเลยว่ามันหลุดง่ายมากนะคะ มือก็มีแต่หมึกปากกาพี่น้อง อยู่นี่ซ้ำกันล่ะกับ คือเฮ็ดเบิดมื้อ แอดเฮ็ดงานอยู่นี่ อยู่มันหลายแนวเนาะค่ะ มันหลายแนวพี่น้อง แอดก็เลยบ่ทัน ก็เลยต้องขออนุญาตพี่น้องเรื่องสามน้อยมัดรวมเนาะค่ะ 9989 จะได้ตัวไหนงวดนี้นะคะ หลักแสนบวกกันหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ บวก 3 คงที่เนาะค่ะ 4 บวกกันหนึ่งครั้งได้ 4 4 บวก 9 ได้ 13 3 บวก 8 ได้ 11 11 คือ 1 บวก 3 คงที่ได้เลข 4 เนาะค่ะ สิเดินให้ต่อบ่พี่น้อง ได้เลข 4 เอารอผลเนาะค่ะ เลขเด่นตัวเดียวได้เลข 4เนาะค่ะพี่น้องเอาไปเบิ่งสูตรต่อไปเลยเนาะค่ะ สูตร เอาเป็นชุดเต็มลงก่อนเนาะค่ะชุดเต็มลงก่อนแล้วแอด คัด หลักหน่วยมาได้บนล่างหรือว่า เด่นบนล่างจังสี่เนาะค่ะหลักหน่วยหรือว่าเลขเด่นจังสี่ล่ะค่ะแอดจะพยายามคัดเน้นสูตรลาวพัฒนาเลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่ามันก็หลุดง่ายง่ายเนาะค่ะ เลขติดบนล่างมืออื่นนี่เนาะค่ะแอดเฮ็ดได้2 3 4แอดมันว่าต้องเห็นอย่างหน่อยตัวหนึ่งเนาะค่ะของ FC ส่งให้780งวดนี้เป็นขับข่ายขับค่าว่าเป็นตะวินกันบ่ เพราะว่าลักมันไห้เนาะค่ะ ลักชุดประกบเนาะค่ะของเป็นชุดประกบทั้งสองสูตรอยู่แล้วเนาะค่ะ มันเป็นเลขเด่นเด่นก็ยังกอดกันออกได้บ่แน่พี่น้องไปได้สู่แนว นะคะจะปักลักได้ปัก10ไปหน่วยปักหน่วยไปร้อยก็มีนะคะ วิ่งรูด3กับ9มื้อนี้แอดมักเก่าคักเนาะค่ะ36 34 96 94 3ตัวหางเดียวว่างไว้398เพราะว่ามันเด่นคาเทียมันมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ มันเด่น เด่นเป็นได้รุดก็มีเนาะค่ะ ของน้องต้าเนาะค่ะวางที่6กับ4คือเลขเด่นเฮาตัวเดียววางหันเฮาก็ได้4เนาะค่ะ60 61 62 40 41 42 3ตัวหางเดียวคือ864พี่น้องตัดเลนได้84 86นำคือยังตัวนี้พี่น้องก็ตัดเลนได้ที่38 39ได้นะคะ เพราะว่าเฮาว่างไว้หางเดียวเข้าคือเข้าหลุดคือหลุด เนาะค่ะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด หลุดกะเฮาก็จะได้เอาไปแก้ไขแนวทางของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ของเซียนสารคามวิ่งรูด8กับ0 83 82 03 02 3ตัวหางเดียวคือ806ค่ะตัดมันก็ชนกันอยู่ที่86กับน้องตาเนาะค่ะ86 80 60 06จังสี่เนาะค่ะสิมาบองวดที่แล้วเซียนสารคามเด่นกะหลุดเนาะค่ะเด่นกะหลุด เพราะฉะนั้นให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ งวดที่แล้วของแอดเข่า58งวดมือคืนนี่ ได้ตั้งแต่เด่นเก่าเนาะค่ะ อากาศกลับมาห่อนปุ๊บนอกเลยพี่น้อง นอกเลย ภูมิต้านทานหน่อยลงตั้งไหนบุค่ะ เอาค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ สำหรับแนวทางของชุดเต็มสามเซียนเนาะค่ะ ชุดเต็มสามเซียน ของลาวพัฒนาว่าของเฮามีสิเดินต่อบ่ เด่นหลุดบ่ เบิ่งเอาพี่น้อง มักผู้ใดก็จัด ขัดกะผ่านเท่านั้นล่ะค่ะ บางครั้งมันก็มา บางครั้งมันก็หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดก็บ่ได้การันฟันธงว่ามันสิมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นเนาะค่ะ หลังจากพี่น้องจะตัดสินใจเอาไปใช้บ่ อันนั้นคือดุลพินิจของพี่ของน้องแล้วเนาะค่ะ จับตัวใดก็เฮงให้ปังเด้อค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุด แอดก็ย้ำย้ำเนาะค่ะ แอดบ่มีเจตนาที่จะต้มจะตั๋วจะหลอกจะลวงพี่น้องดอกค่ะ บางท่านเพิ่นก็ทักแชทมา บ่อยากให้ค่าตรงนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเหนื่อยอยู่แล้ว แต่ละมื้อเฮาทำมาหากินเนาะ เฮาก็อย่าคิดว่าบางครั้งอาจจะมองไปเป็นทางป่วนพู้นล่ะพี่น้องเนาะค่ะ จะบ่ใส่ใจให้มากดอก เพราะว่าเฮายากนำทำมาหากินกะยากไว้แฮงแล้วค่ะ หาหัวสักอยู่แท้ๆ ก็ยังหายากอยู่พี่น้อง หาเงินหาคำเนาะ เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า เฮาบ่ให้ค่าตรงนั้นก็แล้วกัน แต่บางครั้งมันก็คนบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แวบอยู่ค่ะ มันก็แวบขึ้นมาอยู่ ในหัวอกหัวใจมนุษย์เนาะค่ะ เอาน้ำเฮ็ดคือกันหมดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ แอดจะเฮ็ดให้เบิ่ง เลขเด่นตัวเดียว ชนสี่หลายสูตรอยู่ค่ะพี่น้อง ชนสี่หลายสูตรอยู่นะคะ ลาวพัฒนา แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง มันล่ม แอดก็เลยจะเฮ็ดจั่งซี้ เพื่อพี่น้องอยากเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ แอดมักคักๆ มื้อนี้มันชนเก้าหลายหลายพี่น้อง แต่มันสิมาบ่เท่านั้นล่ะ หลักหน่วยเด่นมากๆ ก็คืออยู่ที่เลข 6 หลายสูตรเนาะค่ะ หลายสูตร แอดพยายามอยู่ค่ะพี่น้อง ว่าจะให้ได้แนวทางหลายๆ เนาะค่ะ คันเว้าก็คือแก้ตัวเนาะ เฮาเฮ็ดหลายแนวอีหลีค่ะ แต่ปานนี้ก็ยังบ่เป็นอันปานใดอยู่ค่ะพี่น้อง เอ้า ก็ขอให้เฮงให้ปังเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดจะลงชุดเด่นบนเด่นล่างให้อีก แล้วก็ชุดเด่นบนล่างที่ยังบ่หลุดเนาะค่ะ ให้พี่ให้น้องเอาไปเป็นแนวทางเนาะ กราบขอบคุณเด้อค่ะ พี่น้องที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์ซอยแอดเนาะ เอาความฝันเนาะค่ะ มื้อคืนนี้ฝันเด้พี่น้อง ซ้ำคือพ้อ มื้อคืนต่องวดแอดฝันว่าแอดเกี่ยวข้าว ข้าวงามๆ ท่วมหัว เอาเกี่ยวเกาะเทิงหัวเลย เกี่ยวเกาะสูงๆ เลยเนาะค่ะ แอดก็ตีไว้ 4994 เนาะ มื้อคืนนี้ฝันว่าเขาไปเฮียนพ่อเนาะ เพิ่นเสียเบิดแล้ว บัดนี้หลานตายว่าซั่นพี่น้อง หลานเสียชีวิต บัดนี้ อาจจะเอาไปป่าเนาะ แต่ว่าเหลียวเข้าไปเห็นหลานนอนเล่นเกมอยู่ผู้นั้น ผู้สิไปป่านั่น แอดก็คิดยากอยู่ว่า อ้าว คือดีๆ อยู่ สิเอาไปจั่งใดเนาะบัดนี้ ก็คิดไปเนาะ บัดนี้พ่อเลยย่างมา พ่อเพิ่นเสียชีวิตแล้ว เพิ่นก็เลยว่า ให้พ่อขอเว้าแหน่ เว้ากับโตนี่ล่ะ ว่าซั่น แอดก็เลยกอดเอาเพิ่นพี่น้อง กอด ความรู้สึกที่เคยกอดเพิ่นแหมค่ะ ตอนที่เพิ่นป่วยเนาะ ให้กำลังใจลาวเนาะค่ะ แอดก็เช็ดโตเช็ดหยังกอดพ่อ ความรู้สึกแบบวูบขึ้นมาเป็นฮ้อน บักฮ้อนขึ้นมาแบบความอบอุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ่อเสียได้ 80 กว่าปีค่ะ เป็นพาร์กินสัน ซอยเหลือเจ้าของบ่ได้มากมายเนาะ ประคบประหงมต้องสัมผัสอยู่ตลอดเนาะค่ะ ให้ความอบอุ่นความสำบายใจ รสชาติแบบนั้นเลยพี่น้องเอ้ย แบบเพิ่นต้องกอดเพิ่นเนาะ เพิ่นก็กอดเด้ค่ะ ได้ในความรู้สึกของแอดนะ เลขตัวนี้ ถ้าบ่เป็น 09 กับ 49 มันความฝันมันเข้ากันกับที่แอดฝันว่าเกี่ยวข้าวต่องวดแหมค่ะ เลข 49 ถ้าฝันอีกเทื่อหนึ่งนี่ฟันเลยพี่น้อง 94 บัดนี้เลขลาวเป็นหยังแอดคือจับ 94 มันสูตรของมันเด้ค่ะ บ่ได้เกี่ยวกับฝันเลย แอดก็เลยเห็น 94 แล้วก็เด่นตัวเดียวนี่ คาเทื่อมันมาเนาะ เว้าประกอบกันให้พี่น้องซื่อๆ คาเทื่อมันมา มื้อฝันเข้ามาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ฮานอยนั่นนะ แต่ว่ามื้อนี้ถ้าผู้มักเล่นฮานอยกะจัดไปค่ะพี่น้อง 09 เพราะว่าเพิ่นเสียแล้วเนาะ ผู้เฒ่าพร้อม 49 แอดเคยถืกสามตัว แอดฝันจังซี่ล่ะ 049 ตัดเล่นเอา เอา สำหรับคลิปนี้ ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ